บ่ได้ถ่ายยามไถ อุ้ย โอ้ เปียกซ้ำ บ่ได้ถ่ายยามไถให้เบิ่ง ถ่ายยามเซาไถนี่ล่ะ คาดมาโลกโปกเปกเอาว่านหัวมันรถ เฮ็ดดีหลาย สองบิ่ง สามบิ่ง บิ่งนี่งาน งานสอง เอ้ย ไม่ใช่ 1 ไร่ 2 งาน อันนี้ 1 ไร่ อันนี้ยังบ่ทันขาด น้ำหลาย นี่ อุปกรณ์ ต่อพ่วงเอาเอง พอได้ใช้ พาหนะ ครบชุด อันนี้ผานไถ ฝนก็ดีดี มีแต่ยามนี้ละฝนก็ได้ ยามลงอีหลีก็อย่างว่านะ วางพักเที่ยงเดี๋ยว กินข้าวแล้วสิลุยต่อ หิวข้าวแล้ว กระท่อมน้อยค่อย ร่มรื่น ร่มรื่น ไคอยู่ฝนตก แต่ว่าปัญหาของฝนตกก็คือ มันเปียงน้ำบ่ลง เปียงน้ำออก หว่านข้าวยาก ข้ามน้ำ น้ำท่วมหมดละ สาในไงครับ เอ้ย พักผ่อนจักคราวก่อนบัด